ใช่หรือเปล่า
ยืนงงยืนงงยืนงง เฮ้ยเฮ้ย โอ้มาเจอสีนวลพอดีกำลังอาบน้ำอยู่พอดีเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ น้องไพควานโต้งเองก็ได้พาเจอ้วนของเราเดินรอบสระมาแล้วนะคะแม่ๆนี่นะคะ ต่อไปก็จะมุ่งหน้าไปที่บ้านเพื่อนนะคะ ไม่รู้ว่า 2-3 วันไม่ได้เจอกันนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ คำหมื่นบอกว่าทางมานี้เนี่ยคุ้นๆมากเลยนะคะ แต่ควานโต้งยังไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้มาเชือกเดียว ถ้าเกิดมาเชือกเดียวนี้คำหมื่นจะวิ่งนะคะแม่ๆไม่เหมือนตอนที่มากับบัวตอง มากับบัวตองเราไม่มีควานเราก็สามารถปล่อยได้เขาไม่กล้าวิ่งหนีบัวตองนะคะ แต่ถ้าเขามาเชือกเดียวเรากลัวเขาเหนื่อยนะคะแม่ๆเพราะว่าระยะเวลาระยะทางนะคะ ที่จะไปบ้านเจ๊สีนี่ก็ไกลพอสมควรนะคะ ไม่อยากให้เขาวิ่งไกลนะคะแม่ๆกลัวเขาเหนื่อยนะคะ
ตอนนี้นะครับผมก็ ผมลงนะครับผม เวลาท่านอาจจะมองเห็นไกลๆนู่นนะครับผมที่กำลังดื่มน้ำอยู่นะครับ จะเป็นช้างเชือกใดก็ไม่ทราบนะครับ มองเห็นอยู่นะครับผม
โอ้โอ้รีบจังเลย รีบจังเลย
อย่าแซงเขาเหมือน ไม่ได้มาไม่ใช่จะถึงเกือบอาทิตย์นะครับผม
เป็นอาทิตย์แล้ว
เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ได้มาบ้านสีนวลนะครับ ตั้งแต่มารอบล่าสุดมาสองเชือกกับบัวตองนะครับ ตอนนี้ก็มาเชือกเดียว เพราะว่ามาสองเชือกเดี๋ยวผมเหนื่อยครับผมเอาวุ่นวายเกือบจะกลับบ้านไม่ได้ครับ
วุ่นวาย โอ้โอ้โอ้
นะครับไม่รู้นะครับอันนี้คือเรามาแบบไม่ได้นัดหมายว่าสีนวลจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ เรามารอลุ้นกันว่าจะไปเจอสีนวล หรือเปล่านะครับ วันนี้วิ่งไม่ห่วงหลังเลยนะครับเพราะว่ารู้ว่าผมไม่ได้เดินนะครับรู้ว่าผมไม่ได้เดินรู้ว่าผมขึ้นรถนะครับ ไม่ได้ห่วงหลังเลยไม่ได้เบรกสักครั้งเลย
ถ้ามากับน้องไม่กล้าแซงนะ
ไปแล้วครับ
โอ้โหโอ้โอ้จะมุด
รอลุ้นต่อไปครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะนี่
วันนี้ไม่ส่งเสียงร้องเลยนะ
จะ
โอ้ยหนู
เฮ้ยทำไมยืนอะไร
ยืนทำไมอ่ะ งง
ยืนทำไม
ยืนทำไมอ่ะ
เจอใคร เห็นอะไรยืนงง
โอ๊ยมาแบบไม่ได้นัดหมาย
เอา ยืนงงยืนงง
ใช่หรือเปล่า
ยืนงงยืนงงยืนงง เฮ้ยเฮ้ย โอ้มาเจอสีนวลพอดีกำลังอาบน้ำอยู่พอดีเลยครับ ไม่ได้ไปถึงบ้านนะครับผมก็สีนวลมาหามาอาบน้ำพอดีนะครับผม สีนวลมาอาบน้ำพอดีนะครับผม ดีใจมากๆเลยครับ โอ้หางชี้ฟ้าเลยโอ้ สีนวลร้องอะไรอย่างงี้ วันนี้ส่งเสียงร้องน่ากลัวมากครับ สีนวลกำลังอาบน้ำนะครับ ดีใจกันใหญ่มากๆเลยครับผมดีใจกันมากๆเลย อันนี้ให้ภาพและเสียงบรรยายเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจออยู่ข้างทางครับผมก็คือเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจออยู่ข้างทาง คำหมื่นก็เลยร้องเสียงยาวเลยนะครับ นานมากๆเลยในรอบนี้นะครับผมอาทิตย์หนึ่งแหละ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผมไม่ได้มานะครับ สีนวลคงจะถามว่าคำหมื่นไปไหนไม่เห็นเธอมาเลย ไปลงไปอาบน้ำไป ไปอาบน้ำเร็วลงไปอาบน้ำเร็ว ลงไปอาบน้ำเร็ว ไปอาบน้ำไป ไป เฮ้ย พากันไปเที่ยวแล้วครับ ดีใจมากๆเลย ไป
คำหมื่นจะพากลับบ้าน
ศรีนวลพาเที่ยวแล้วครับผม ไปไม่ถึงไหนเลยครับผมจะกลับคืนแล้ว วนเวียนวนเวียนกลับคืนแล้วทีนี้ เอาชวนกันกลับบ้านแล้วทีนี้เอานึกว่าจะไปเล่นบ้านคำหมื่นนะครับที่แท้ ไม่ไปนะครับไม่ไปกลับคืนเฉยเลย เอา จะไปไหนก็ไปลองดู ว่าจะไปไหนครับ สงสัยจะชวนกันลงน้ำนะครับแต่ว่าน่าจะหาทางลงยังไม่เจอนะครับ
ลงน้ำลงน้ำ
นาน จำได้ศรีนวลจำได้ที่เดิมเคยลงไป
กระโดดน้ำ
อย่าพากันไปเหยียบเรือเด้อ
เสียคะแนนเด้อ
หาที่ลงน้ำจนได้ครับ ไปลงไป ถ้าจะลง ศรีนวลก็ยังไม่ลงครับเหมือนไม่ลงนะครับ ต่างคนก็ต่างรอกันนะครับดู ไม่ได้อาบน้ำหรอกครับวันนี้ครับ ผมเชื่อเลยว่าไม่ได้อาบน้ำแน่นอนอ้าว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ไม่ได้อาบน้ำแล้วครับ ศรีนวลนี่อยากอาบอยู่ครับผมแต่ว่าคำหมื่นไม่ยอมลงก็เลยไม่ลงนะครับ ไปแล้วครับผม ไล่ลงไปแล้ว เอาไปแล้วคำหมื่นนอนลงก่อนแล้ว ศรีนวลยังไม่ลงครับ
เยสียานน้ำ
ศรีนวลไม่ยอมลงเอา รักกันมากจริงๆครับผมคู่นี้ยอมรับเลยว่ารักมากๆครับ
ย่านบ่เปียกหัว
อาบน้ำยังไงเดินตลอดเลยนี่
หมื่นขึ้นมา สาวสองหนสาวสามขวบ
รอบนี้นานหน่อยครับสงสัยคิดถึงกันมากๆเลย ต้อนให้ลงน้ำยังไงก็ไม่ยอมลงครับผมไปแล้ว ไปแล้วเอา ไปแล้วไปเดินไป ศรีนวลไม่ลงครับผม
สีนวลกลัวน้ำ
ไปลงไปเฮ้ย เอาไล่ให้ลงไปแล้วทีนี้เอา ไป ว่ายน้ำไปเลย โอ้ ดูครับ สวยแพ็คคู่เลยทีนี้ ลงนอนน้ำแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วทีนี้เอา น่ารักมากๆครับผมเก็บภาพความน่ารักเก็บภาพ บรรยากาศที่ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้เห็นนะครับผม ช้างสองเชือกนี้นะครับ รักกันมากๆครับผมเป็นความรักที่ไม่เคย จืดจางเลยนะครับ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ วันนี้พาคำหมื่นมาหาเพื่อนรักนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับผมนี่ครับ สวัสดีครับ